ไปเบื้องเรื่องของพี่ทหารกันต่อค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เพื่อได้ร่วมกับมูลนิธินโยบายสาธารณะไทยดำเนินการสำรวจพื้นที่แหล่งน้ำค่ะ พร้อมกับเครื่องตรวจวัดทางธรณีฟิสิกส์แบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อเตรียมการพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำต้นทุนด้วยธนาคารน้ำใต้ดินในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกอธิเมศสรุติเจริญวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะนำกำลังพลชุดสำรวจของหน่วยรวมกับมูลนิธินโยบายสาธารณะไทยดำเนินการสำรวจพื้นที่แหล่งน้ำตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าด้วยเครื่องวัดทางธรณีฟิสิกส์แบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเตรียมการพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำต้นทุนด้วยธนาคารน้ำใต้ดินในโครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริโดยร่วมกันสำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดหนองคายในหลายตำบลค่ะได้แก่ตำบลพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองหนองคายตำบลหนองนางอำเภอทาบอและตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายค่ะ
สำหรับมูลนิธินโยบายสาธารณะไทยค่ะ มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการสำรวจหาศักยภาพแหล่งน้ำใต้ดินในพื้นที่ต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานราชการหรือว่าภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาแหล่งน้ำและก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของประชาชน โดยใช้เทคโนโลยีในการตรวจวัดทางธรณีฟิสิกส์แบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ทันสมัยและก็มีความแม่นยำสูงค่ะ สามารถตรวจสอบชั้นหินระดับน้ำใต้ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพนำค่ะ การสำรวจในครั้งนี้นะคะ มุ่งเน้นการรวบรวมข้อมูลเชิงลึกร่วมกับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อวางแผนการพัฒนาแหล่งน้ำในอนาคตอย่างเป็นระบบลดความเสี่ยงในการดำเนินงานซ้ำซ้อน เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งน้ำคุณภาพให้แก่ชุมชนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ ทั้งนี้มูลนิธิก็ได้นำผลการสำรวจมาวิเคราะห์เพื่อกำหนดแนวทางพัฒนาแหล่งน้ำที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ